นักจิตวิทยาท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์ทีแม็กแอนดรูได้อธิบายเกี่ยวกับอาการกลัวตัวตลกของผู้คนว่า เป็นอาการที่ต่างกันกับการกลัวผี เพราะความน่ากลัวของตัวตลกนั้น คือการที่เราไม่ทราบจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน และรู้สึกสับสนคลุมเครือ ว่ามันต้องการสร้างความสนุก หรือกำลังคิดจะทำร้ายเราอยู่กันแน่ ได้รวมคลิปเหตุการณ์ที่ได้พบเจอกับตัวตลกมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ถ้าหากคุณชอบและอยากให้ทำคลิปแนวตัวตลกตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ จะมีตอนต่อไปหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่พี่น้องทุกคนแล้ว
Get it, get it, get it, get it. Oh no.
ชายคนนี้กำลังพูดคุยเกี่ยวกับโปรแกรมวันนี้ของเขา ว่าจะไปดูหลานชายแข่งเบสบอล และเขาเชื่อว่าหลานชายของเขาจะต้องคว้าแชมป์มาอย่างแน่นอน แต่ยังพูดไม่ทันจบ เขาก็ต้องหยุดชะงัก เนื่องจากเห็นตัวตลกสองตัวกำลังลากหญิงวัยกลางคนด้วยเชือก ซึ่งกำลังเดินไปในราวป่า เหตุการณ์มันชัดแบบไม่ต้องแปลและเขาพอจะได้ยินเรื่องของตัวตลกเหล่านี้มาบ้าง แต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับตนเองแบบนี้ ดังประโยคที่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เขาจึงคิดว่าจะต้องช่วยผู้หญิงคนนั้นจากฝันร้ายให้จงได้ จึงคว้าไม้เบสบอลของหลานชาย เดินตรงไปในป่า เพื่อเข้าไปช่วยหญิงคนนั้น และเมื่อไปถึงเขาก็ตะโกนออกไปเสียงดัง จังหวะนรกเกิดขึ้นในทันที จนหญิงวัยกลางคนคนนั้นสบโอกาส และวิ่งหนีไปอีกทางในที่สุด
Yo, let her go! What are you doing? Oh, oh my... Oh, shit. Come, come on. You know what? F this.
ส่วนตัวตลกอีกสองตัวนั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายทันที และเดินเข้ามาหาเขาอย่างเอาเรื่อง เขาจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องบวกแล้วอีกอย่างเขาเองก็ไม่ใช่สายแท้ง จึงรีบวิ่งหนีขึ้นรถ แล้วโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ เจสเตอร์และน้องชายรวมถึงรุ่นน้องของเขา วันนี้ได้มารวมตัวกันกลางดึกสงัด เพื่อร่วมกันทำภารกิจตอนตีสาม ทั้งนี้รุ่นน้องของเขาได้เสนอหัวข้อนัดเจอเพื่อนที่พบกันในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสมาชิกที่ทำตัวลึกลับมาก และใช้ user ว่า Pennywise ซึ่งหมอนี่ก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่ใช่คนปกติทั่วไป รุ่นน้องของเขาจึงเตือนว่าต้องระวังตัวกันหน่อย และเขาไม่อยากให้มีใครต้องเป็นอันตรายหรือบาดเจ็บ ไม่ว่าจะทั้งกลุ่มของเจสเตอร์เอง หรือแม้แต่มิสเตอร์เพนนี่ไวส์ จนเมื่อทุกคนพร้อม รุ่นน้องหน้าหวานของเขาจึงโทรหาเพื่อนในความมืดคนนี้ จนเมื่อปลายสายสามารถติดต่อได้ พวกเขาก็ได้เห็นโฉมหน้าของมิสเตอร์เพนนี่ไวส์แบบเรียลไทม์ในวิดีโอคอล
We're just calling you at three A M Look at that. We, we just want to make a video. Is that okay?
Don't you remember what happened last time?
ซึ่งเสียงนั้นบางครั้งก็เป็นเสียงของเด็ก บางครั้งก็เป็นเสียงของชายฉกรรจ์ เจสซี่พยายามถามว่าตอนนี้เพนนี่ไวส์อยู่ที่ไหนแล้ว อยู่ในท่อใช่หรือไม่
What the hell's he doing? Yo, look at him. Whoa. What the hell is... Whoa!
Whoa, what the hell?
Holy...
Oh my god.
Yo, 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 yo.
Did you guys hear that?
Whoa. The hell?
จนกระทั่งมีเสียงถีบประตูดังขึ้น ในยิมที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ ทั้งหมดจึงช่วยกันออกไปตรวจสอบดู แต่ก็ไม่พบกับสิ่งใดเลย
No, man. Let me just look out here.
แล้วรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนแอบเข้ามาในห้องนี้แล้ว ในช่วงหนึ่งที่พวกเขาสำรวจบางส่วนของยิมอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้น สลับขึ้นทั้งเสียงเด็กและชายฉกรรจ์
Wait, you hear him laughing?
What the hell was that?
Oh my god.
ไม่รู้เหมือนกันว่ามิสเตอร์เพนนี่ไวส์ได้เข้ามาที่นี่แล้วหรือไม่ หรือถ้าเข้ามาแล้วจะใช้เทคนิคใดกันส่งเสียงแบบนั้นได้ จนพวกเขาตามหาต้นเสียงจนเจอ เหมือนว่าอยู่ใต้เบาะยิมที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ จนเมื่อเขาพบเพนนี่ไวส์จึงบอกเพื่อนๆทั้งหมดให้พยายามจับตัวไว้ เพราะหมอนี่ดูเป็นอันตรายกับสังคมมากยังไงตอนนี้ก็ต้องโดนข้อหาบุกรุกก่อน แต่ระหว่างนั้นรุ่นน้องคนหนึ่งก็พลาดท่าโดนเพนนี่ไวส์จับได้เสียก่อน ทั้งหมดตกใจและรีบวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทาง จนมาหลบกันอยู่ในห้องที่มีกระจกหนา
You guys okay? I'm good. Okay.
มิสเตอร์เพนนี่ไวส์ก็เหมือนจะรู้ในข้อนี้ จึงเดินผ่านไปแบบเซ็งๆ และคืนนั้นพวกเขาจึงรอดมาได้ คลิปนี้ถูกถ่ายจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง ในคลิปปรากฏตัวตลกตัวหนึ่งกำลังเดินวนไปมาพร้อมกับถือถุงอะไรบางอย่าง มันเดินวนไปรอบๆเหมือนพยายามที่จะสอดส่องดูลาดเลา หรือหาลู่ทางเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะสังเกตเห็นกล้องและรีบหลบหายไปอีกทาง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะมาด้วยเหตุผลอะไร แต่ดูท่าทางแล้ว ผมว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องระวังตัวเองและทรัพย์สินเอาไว้หน่อย ชายคนนี้ได้พาเพื่อนสาวของเขาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์แห่งหนึ่ง และตั้งใจว่าจะอัดคลิปลง YouTube ถ่ายโน่นนี่นั่นไว้ลงคลิป ประมาณว่าสัตว์น่ารักจัง จนเมื่อกลับไปที่บ้านในตอนค่ำและกำลังจะปิดประตูที่หน้าบ้าน แต่แล้วก็มีตัวตลกตัวหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา ทั้งสองออกวิ่งเพื่อเข้าไปในบ้าน แล้วล็อกประตูอย่างลนลาน
Yo, shit, shit, run. What the hell is that, bro? What the hell is that? What the flip is this? Go open the... Oh, yo, bro, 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 what the flip? Oh my god, lock the door.
ก่อนจะเปิดกล้องวงจรปิด เพื่อดูว่าตัวตลกอยู่บริเวณไหนของบ้านแล้ว ซึ่งเขาก็พบว่ามันกำลังเดินมาบริเวณหน้าต่างของบ้านเขา ทั้งสองจึงวิ่งขึ้นไปหลบในชั้นบน เพื่อตั้งตัวก่อนที่จะรีบโทรแจ้งตำรวจ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตัวตลกประหลาดตนนั้นจะทุบกระจกเข้ามาในบ้านหรือไม่
What the, what the hell? Who the hell is that? Yo, what the hell is that? Yo, behind you. Come, come upstairs.
ตัวตลกตัวหนึ่งได้เดินเข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้ ขณะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ มันพยายามทำทุกวิถีทาง ให้เข้าไปภายในบ้านได้ ถึงแม้ว่าจะสังเกตเห็นกล้องแล้ว แต่มันก็ดูใจเย็นและไม่เกรงกลัวอะไรเลย ซึ่งเชื่อว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ สักพักหนึ่ง ตัวตลกก็งัดบ้านจนสำเร็จแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเดินเล่นภายในบ้านอย่างที่หวัง เพราะจู่ๆมันก็วิ่งหนีบางสิ่งออกไป นั่นคือสุนัขตัวใหญ่สองตัว ที่วิ่งไล่ตามตัวตลกออกมาจนมันวิ่งหายไปอีกครั้ง ทำให้คนทั้งเมืองกลัวได้ แต่กลับต้องมาแพ้เจ้าตูบสองตัวนี้ งานนี้ต้องบอกว่าหมาชนะตัวตลกนะครับ คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนแม้ว่าคืนวันฮาโลวีนจะผ่านไปแล้ว แต่สองหนุ่มกลับพบว่ามีตัวตลกตัวหนึ่งกำลังทำตัวแปลกๆ อยู่บริเวณใต้ต้นไม้หน้าบ้านของเขา หรือนี่จะเป็นการแต่งตัวต้อนรับวันคริสต์มาสที่จะมาถึงในสิ้นปี แต่ซานตาคลอสเวอร์ชันนี้ก็ออกจะน่ากลัวไปสักหน่อย พวกเขาสังเกตปฏิกิริยาของตัวตลกอยู่ห่างๆก่อนที่มันจะหายออกไปจากบริเวณนั้น
Right there. Oh, dude, there he is. There he is.
Hey, he's right he's right by that thing right there. You see it? Oh my God.
ซึ่งต่อมาก็มีตำรวจมาสอบถามเกี่ยวกับตัวตลกที่ออกมาเดินเพ่นพ่านรบกวนผู้คน เขาจึงแจ้งเบาะแสต่างๆให้กับตำรวจได้รู้ เพราะตอนนี้ในเมืองของเขามีเหล่าวัยรุ่นและมิจฉาชีพ ออกแต่งชุดตัวตลกและไล่อาละวาดชิงทรัพย์ไปทั่วเมือง ชายคนหนึ่งและเพื่อนได้ขับรถออกจากบ้านเพื่อจะไปแฮงเอาท์กันในวันหยุด พวกเขาพูดคุยกันเรื่องต่างๆที่ผ่านมาในสัปดาห์อันทรหดนี้ จนช่วงหนึ่งพวกเขาก็ได้พบกับตัวตลกสองตัวกำลังยืนทำหน้าตาจิ้มลิ้มอยู่ข้างทาง ก่อนที่มันจะพยายามเปิดประตูรถของเขา ทั้งสองตกใจมากจึงรีบขับรถหนีในทันทีแล้วก็พบกับตัวตลกอีกตัวหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอาการเหงาหรืออารมณ์ไหนถึงมาเดินเล่นอยู่ริมถนนแบบนี้ เอาเป็นว่าถนนเปลี่ยวยามค่ำคืนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ระวังกันหน่อยนะครับ หนุ่มคนนี้และครอบครัวของเขากำลังดูทีวีในห้องนั่งเล่นอยู่ แต่แล้วในคืนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนมีใครมาเดินไปมาอยู่ที่หน้าบ้าน แม่ของเขาจึงเปิดกล้องวงจรปิดดูเพราะหมู่นี้ก็มีโจรขโมยเยอะขึ้นทุกวัน ก่อนจะพบว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้นจริง แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือใครคนนั้นสวมหน้ากากตัวตลกและเสื้อผ้ามิดชิด ในมือมีอาวุธบางอย่าง ก่อนจะเดินทำลับๆล่อๆอย่างไม่น่าไว้ใจชนิดที่คิดดีไม่ได้เลย แม่ของเขารอจังหวะสักพักในขณะที่ตัวตลกกำลังค่อยๆเปิดประตูบ้าน เธอจึงปล่อยสุนัขสองตัวของเธอที่ดุมาก ทำเอาตัวตลกวิ่งกระเจิดกระเจิงไปเลยทีเดียว ย้ำกันอีกครั้งว่าเมืองนอกนั้นมิจฉาชีพและวัยรุ่นกวนเมืองจำนวนมากมักจะใช้ชุดตัวตลกอำพรางตนเอง แต่ถ้าเจอแบบนี้ บอกเลยว่าตัวตลกไม่ตลกแน่ๆ หลายวันก่อนแดนนี่และเพื่อนของเขาได้พบกับหลุมหลบภัยร้างแห่งหนึ่ง จึงตกลงกันว่าน่าจะไปเดินเล่นลงดันเจียนกันสักหน่อย เผื่อว่าจะมีอะไรน่าสนใจสำหรับการไปลงในช่อง และเมื่อลงไปถึง เขาก็พบกับเหล็กเก่าๆ กับบรรยากาศภายในที่อับชื้น รวมทั้งทางเดินมืดๆ นั่นก็ทำให้รู้สึกขนลุกแปลกๆ ช่วงหนึ่ง ขณะที่แดนนี่สำรวจอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ที่นี่ นอกจากทั้งเขาและเพื่อน
I can hear someone singing, guys. Someone singing.
It's humming. They're singing but humming.
และไม่นานสิ่งนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นคือตัวตลกตัวหนึ่ง ถือค้อนและส่งเสียงหัวเราะชวนขนลุกมาให้กับพวกเขา ทั้งหมดไม่รอช้าที่จะปีนกลับขึ้นไปด้านบนทันทีแบบไร้นาว
What the hell? What? What? What the hell? What the hell? Run! Get on the ladder! Get on the ladder! Get on the ladder now, quick!
แต่ตัวตลกตัวนั้นก็ยังตามขึ้นมา เหมือนไม่อยากจะพลาดเหยื่อที่หลงเข้าไปหามัน แฟนๆของหลอนก่อนนอน ก็อย่าออกไปสำรวจตามสถานที่รกร้างด้วยตนเองนะครับ เพราะถ้าเป็นประเทศไทยนั้น คุณอาจจะพบกับคนติดยา หรือไม่ก็กลุ่มมิจฉาชีพ มากกว่าจะเจอตัวตลกที่พวกคุณอยากเจอ หญิงคนหนึ่งกับลูกชายของเธอเพิ่งกลับมาจากการไปซื้อของ เธอพบว่าประตูบ้านถูกล็อกจากด้านใน ทั้งๆที่เธอล็อกแค่ประตูรั้วไว้เท่านั้น เธอรีบถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานไว้ในทันที เพราะรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเข้าแล้ว จู่ๆก็มีตัวตลกตัวหนึ่งเปิดประตูออกมา เธอตกใจมากจึงรีบวิ่งหนีขึ้นรถ แต่ก็ไปไหนไม่ได้เช่นกัน เพราะประตูรั้วได้ปิดไปแล้ว เธอจึงล็อกรถและถ่ายวิดีโอตัวตลกไว้ให้ชัดๆ เพื่อจะนำไปให้เป็นหลักฐานแก่ตำรวจ ในกรณีที่เธอรอดไปได้ โดยตัวตลกนั้นก็พยายามที่จะทุบกระจกหน้ารถ ด้วยสิ่งของต่างๆนานา จนกระทั่งกระจกแตกร้าว
Oh no. Get it, get it, get it, get it.
ก่อนจะเปลี่ยนใจกระทันหัน เหมือนจะรู้ตัวแล้วว่า ใช้เวลามากและเสียงดังมากเกินไป มันจึงเฟดหายไปในทันที แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ